โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาถึง war รอบสี่ทีมนะครับผม วาย ทู เค เจอกับ Baby What's Up นะครับผม line up ก็ประมาณนี้ครับผมตอนนี้ไล่เริ่มขึ้นแล้วผมตรงกลางยังไงครับผม ดิสถุยยิง โอ้เอวิลยกแล้วไม่โดนใคร เอาใครหยิบเราเสามีคนหยิบเราเสาปุ๊บ วาย ทู เค หยิบเราเสาไปหรือเปล่า ตอนนี้ยังไงเราเสาอยู่กับเบบี้อยู่กับปิกาจูแล้วครับผม ปิกาจูยิงหนึ่งทีสองที แล้วก็สามที สี่ทีเอ้าไม่มีคนอยู่ตรงกลางปิกาจูยิงรัวเลยครับผมตอนนี้จะแตกหรือเปล่าแตกแล้วผมเรียบร้อยนะครับผม วาย ทู เค ออกมายิงเคลียร์แต่ไม่โดนใครปิกาจูโดนเรียบร้อย โอ้โหตรงนี้ตรงกลางยังไง เอส แซด เอ็กซ์ ยกยกใครอะเองยกใครอะน้องโอ้โหโดนยิงเคลียร์โอ้โหเองยกใครมันไม่โดนไอ้นี่ เอาละครับผมเอมิลี่เข้ามายิงตรงบนครับผมหนึ่งทีสองที หยิบเหลาเสาหรือเปล่า หยิบเหลาเสาปุ๊บแล้วก็จะยิงหรือเปล่ายิงหนึ่งทีสองที แล้วก็ลำใส่กันยาวฮะข้างล่างมีไงเบบี้หนึ่งคนนะผม อย่างจริงเตะเตะแล้วก็ยกโดนเพชรเซตเอ็กซ์แล้วครับผมไอ้นี่มันตายบ่อยจังวะโอ้โห เอลเดวิลเอลเดวิลยกไม่โดนใครครับผม วาย ทู เค ยังไงครับผมตอนนี้ ทิสวียิงแต่ว่าไม่โดนใคร ยิงเคลียร์ไปวะ ปิกาจูรอเล่นอยู่หรือเปล่าน่าจะรอเวลาอยู่นะครับผม วาย ทู เค เก็บเหลาเสาไว้ได้แล้วก็ยิงหนึ่งที สองที แต่ยังไม่แตกนะครับผม เอลเดวิลยกเรียบร้อยได้สองตัว แพทริกโดนเพชรเซตเอ็กยกไป damage ไม่มีแต่ว่ายังไงผมยกกันไว้ก่อน ก่อนไว้กันนะครับผม แล้วข้างบนเอมิลี่ยิงแตกไปแล้วครับผมมาแล้วครับผมเบบี้เข้ามาข้างบนแล้วโดนกดคิวเอมิลี่ มาแล้วผมยิงได้หรือเปล่ายิงได้หรือเปล่ากดคิวหลบสวนกันแล้วโหโดนโดนเตะตาย เพชรยกได้หนึ่งคน แพทริกเพชรยกไปอีกหนึ่งที แพทริกยกได้สองคน ข้างล่างมีคนมาหรือเปล่าเบบี้ แล้วปิกาจูยิงป้อมล่างอยู่เอ้ยยิงลูกแก้วล่างอยู่มานาหมดเดินไปหา เพื่อนเตะก่อน เดี๋ยวเอลเดวิลแจกมานาไปให้เรียบร้อยครับผมปิกาจูว่ารอบหน้าเจอแน่ มาแล้วครับผม BabyWhat'sUp หนึ่งคน E เข้าไป อือหือ E เข้าไปครับผมโอ้โหเซตแชมป์ หนึ่งโอ้โห E รัวๆเลยเคลียร์รัวๆเลยนะครับ W ใส่ตรงกลางยังไง ตรงกลางไม่ตรงกลางตรงหน้าป้อมยังไงครับผม ปิกาจูเข้ามายิงหนึ่งทีสองทีสามที สี่ที แล้วก็ห้าทีพลาดโอ้โหโดนผลัก อือหือเพชรเล็กโดนโดนยกครับอันนี้อันนี้มันตายบ่อยนะเนี่ยเฮ้ย แล้วแพทริกมาตรงนี้นะผมแพทริกรอยืนรอเพื่อนอยู่นะครับผมมีคนเข้ามาแล้วเคเวยยิงไปหนึ่งทีสองทีสามที สี่ทีจะจบแล้วหรือเปล่าห้าทีเอมิลี่ยิงสวนไปอีกโอ้โหเข้ามายิงสองโอเวอร์สองตัวโอ้โหอะไรวะเนี่ย อือหือ มันปิกาจูมาแล้วครับผมหนึ่งทีสองทีสามทีจบหรือเปล่าจะจบหรือเปล่าจะจบหรือเปล่าปิกาจูโดนเอลเอลยกไป แพทริกยังอยู่นะผมตรงนี้โอ้โหโนเนียกันตรงไม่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 ไปไหนแล้วตรงนี้ผมโอ้โหโนเนียกันมากมีคนมาอีกหรือเปล่านะผมยิงเคลียร์ไปแต่ยังไม่ตาย แล้ว วาย ทู เค เกิดมากันพร้อมหน้าพร้อมตากันเต็มแล้วผม มีคนลงไฟแต่ว่าโดนยิงเคลียร์ไปก่อน เอาละฮะตรงกลางนะครับผมจะมีใครมาหรือเปล่า มาแล้วผมเบบี้มาแล้วผม มาแล้วยิงหนึ่งทีไอ้หนึ่งทีต้องเตะโอ้โห เคส แซด เอ็กซ์ ปิกาจูเข้ามา เรียบร้อยโดนยก แล้ว วาย ทู เค เข้ามายกได้หนึ่งโอ้โห โนเนียซูเซีย มาแล้วผมมาเอมิลี่มาเอมิลี่หยิบลงไฟ ข้างล่างยังไง เอมิลี่ลงไฟให้เคเวอร์ยิงสองที สามที สี่ทีโอ้โหเล่นแบบมาเล่นดีมากครับผม คือเอมิลี่มีมานาใช่ไหมแล้วหยิบลงไฟครับผมแล้วให้เคเวอร์เข้ามายิงโอ้โหถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากเลยครับจังหวะนี้ เอลวิวโดนผลัก เอาละครับผมตอนนี้ เบบี้เบบี้จะจะจบเลยหรือเปล่าเบบี้จะจบเลยหรือเปล่าหรือว่าจะเล่นก่อนเอมิลี่เข้ามาแล้วครับผมเรียบร้อยเอมิลี่กดชิวยิง ลงไฟไปก่อนนะผมน่าจะมีคนมาหรือเปล่าเอเว่ยมายิงหนึ่งที สองที แล้วก็สามที แล้วก็โอ้โหโดนยกไปปิกาจู ยังไง ปิกาจูรอจังหวะเพื่อนมายิงเคลียร์แต่ไม่โดนใคร โอ้โหแล้วอือหือ วาย ทู เค ยิงเคลียร์เข้าไปได้นะผม เอาไงผมจังหวะนี้มีชุดแชมป์มาข้างล่าง เข้ามาเคลียร์หรือเปล่าชุดแชมป์ หรือว่าจะเข้าไป E เอง ชุดแชมป์เข้ามาเคลียร์นะผมเคลียร์หนึ่งทีเรียบร้อย แพทริกหยิบทุบไปกลับบ้านยังไงกลับไปเล่น โอ้โห วาย ทู เค กันได้ดีมากเลยจังหวะหลังๆนะครับผม แล้วเอมิลี่หยิบลงไฟอีกแล้วครับผมตายโอ้โหโดนเอลเดวิลยกตายพอดี อืม วาย ทู เค กันได้สวยมากหลังๆนะครับผม แล้วมีคนเข้ามายกเพชรเด็กยกดักได้โอ้สวยมากน้องแพทริกเข้ามาเล่นในบ้านแพทริกยกหรือเปล่าแพทริกทุบครับผมแพทริกหยิบทุบมาทุบรัวๆแล้วก็ทุบรัวๆจะมีคนเข้ามายิงหรือเปล่า ยังไงครับผม เอเว่ยมาแล้วเคเว่ยมาแล้วครับผมเอเว่ยยิงยิงหรือเปล่าหนึ่งที สองทีเอมิลี่หยิบลงไฟโอ้โห combo กันสุดยอดเลยฮะ เอาเอมิลี่ลงไฟอย่างรัวๆเลยครับผม ตัดได้ตัดไม่โดน ไม่มีเพื่อนเข้ามาก็น่าจะ ตายไปเฉยๆนะครับ แล้วข้างล่างมาแล้วผมชุดแชมป์มาแล้วฮะ อีเคลียร์แต่ไม่โดนนะผมโดนยกส่วนไว้ก่อน ไปแล้วครับผมต้องมีคนยกแล้วจังหวะนี้ มีคนต้องมีคนยกแล้วครับผมจังหวะนี้ ยังไงครับผม โอ้โห วาย ทู เค แบบกันได้แบบเคเว่ยเข้ามายิงข้างล่างหนึ่งที่โดนเตะตายโอ้โหนึกว่าจะแตกแล้วแพทริกเข้ามาเล่นนะผมแพทริกเข้ามาเล่นอย่างจริงยกเข้าไปได้เอลเดวิล เจ อาร์ แล้วอย่างจริงมานาหมดแพทริกยังอยู่แพทริกยังอยู่ แพทริกยังอยู่นะครับผมตอนนี้ โอ้โห วาย วาย ทู เค กันแบบสุดฉีดตอนนี้ วาย ทู เค เปิดป้อมของ ของเบบี้ได้แล้วนะครับผม ตอนนี้บ่อเป็นของเบบี้เลยนะครับผม โอ้โหโนเนียโซเซียกันมากเอมิลี่ลงไฟอีกแล้วผมแล้วมีเคเวเข้ามายิงโอ้โหหนึ่งทีสองที สามที สี่ทีห้าทีแตกหรือเปล่าแล้วมีชุดแชมป์เข้ามาอีด้วยโอ้โหน่าจะยาวเลยครับผม โอ้โห วาย ทู เค ต้องรีบกันนะผมตอนนี้ต้องต้องเคลียร์ตัวป่วนตัวอะไรด้วยนะครับผม ไม่งั้นแย่เลยนะผมต้องฮิวเลือดป้อมคืนด้วยนะครับผมนี้แพทริกแพทริกมีมานาอยู่นะครับ ยังไงยังไง ตอนนี้เอลเดวิล เจ อาร์ กับ เตมากูเมานะผมฮิวเลือดป้อมอยู่นะครับผมตอนนี้ พยายามยื้อสุดชีวิตนะครับผม วาย ทู เค แพทริกเข้ามาเตะแล้วก็ยกโอ้โหยกได้สองเลยนะผม แต่ยังไม่ตายนะครับผม เอลดีวิลยังถือเลือดป้อมอยู่นะผม เดี๋ยวชุดแชมป์เข้ามา W ใส่ E หนึ่งที สองทีพิกาจูเข้ามายิงได้หนึ่งทีแต่ว่าเอลเดวิลดักได้แล้วชุดแชมป์ยังไม่มีคนเคลียร์ยังไงชุดแชมป์ยังไงเอลเดวิลเข้าไปเคลียร์ชุดแชมป์ หลบได้ยังไง เรียบร้อยเคลียร์ได้อยู่นะครับผมเอลเดวิล เจ อาร์ ยังอยู่นะครับผม โอ้โหแบบโนเนียมาก วาย ทู เค เล่นแบบยื้อสุดขีดชีวิตเลยฮะตอนนี้อย่างมันอย่างเมาเลยครับผม คนภาคก็ไม่ได้ไปไหนเลยครับผมดูจ้องอยู่ที่ป้อม วาย ทู เค อย่างเดียวเลยครับผม โอ้โหแล้ว วาย ทู เค มีเพิ่มมานะเพิ่มเลือดแล้วไปเอาซุปเปอร์เกมไปเอาอะไรมาครับผมอืมไปเอาตัดมานามาแล้วมีเคเวยเข้ามายิงหนึ่งทีหนึ่งทีแต่โดนเพชรเอ็กยกโอ้โหยกสวยว่ะครับน้อง แล้วแล้วแพทริกมาแพทริกแพทริกยังไง แล้วฝั่ง วาย ทู เค จะเข้าไปยิงได้หรือเปล่านะครับผมตอนนี้ฝั่ง เลือด BabyWhat'sUp เหลืออยู่หนึ่งล้านสี่นะ วาย ทู เค เข้ามาโล่งๆหนึ่งทียิงเข้าไปไม่โดนยิงเข้าไปหนึ่งที โดนกดคิวไปตายนะครับผม เรามาดูฝั่ง วาย ทู เค เหมือนเดิมแล้วเอมิลี่ลงไฟยังลงไฟอยู่อย่างอย่างจริงรอจังหวะเข้าอยู่นะผม แล้วแพทริกก็ยังอยู่นะผมเอลเดวิล หาคนมีมานะแล้วเคเวยยิงหนึ่งทีสองทีสามทีแตกหรือเปล่าเราสุดท้ายไม่ได้โอ้โหยกสวยน้องยกสวยมากเลยครับผมจังหวะนี้อือหือแล้วใครยิงเมื่อกี้ เบอร์กิลยิงเคลียร์ไปนะผมเมื่อกี้โอ้โห วาย ทู เค ต้องโอ้โหเพชร แซด เอ็กซ์ โดนพิกาจูพิกาจูเข้าไปยิงหรือเปล่า พิกาจูรอจังหวะตานนท์ตานนท์ทำไงทีนนท์ยิงโดนยิงเคลียร์แล้วไปพิกาจูปิดหรือเปล่า จังหวะนี้พิกาจูยิงหนึ่งทีไม่โดนใคร จะปิดหรือเปล่าพิกาจูจะปิดหรือเปล่า ยิงเคลียร์ไม่โดน มานาเหลือๆน้องนานามานาพี่เหลือๆยังไงพิกาจู พิกาจูจะเก็บพิกาจูยิงหนึ่งทีแตกแล้วก็โดนทุบโอ้โห เหมือนว่าพิกาจูเขาจะไม่ปิดป้อมนะครับผมเหมือนเขาจะให้แล้วเคเวยมานะผมเคเวยมายิงหนึ่งที ให้หนึ่งทีเพชรเด็กตายนะครับผมโดนลูกหลงนะครับซูเปอร์เกม แล้วตัดมานามานะครับผม แล้วฝั่งนี้เป็นยังไงครับผมมีคนเข้ามาเล่นหรือเปล่า วาย ทู เค มีมาดาบยกหนึ่งตัวนะผมโดน เอ่อเบอร์กิวยิงเคลียร์ไปนะผมพิกาจูมาแล้วผมพิกาจูมาแล้วผม วาย ทู เค ต้องรีบกันแล้วโอ้โหแบบเบบี้แบบเล่นมานาแบบไม่ยั้งเลยนะผมยิงเคลียร์อย่างเดียวเลยนะครับ แล้ว เอล ดี ดับเบิลยู เจ อาร์ ก็พยายามฮิวเลือดป้อมขึ้นคืนนะครับผม โอ้โหคู่นี้นานมากนะครับ ขนมถุงห้าบาทยกไป แล้วแพทริกเข้ามาเล่นในบ้าน วาย ทู เค อะไรบอกว่าผมเพิ่มเลือดสิบล้านแป๊บ ปิกาจูเข้ามายิงหนึ่งที ยังไงเอลเดวิลจะช่วยเพื่อนได้หรือเปล่าปิกาจูยิงหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยเอลเดวิลว่าตัดไปก่อนฮะ ข้างบนอะไรยังไงทุบทุบเล่นกันนวลนวลซัวๆกันอยู่โอ้โห โอเคเว้ยมายิงได้หรือเปล่ายิงหนึ่งที สองที เคลียร์หรือเปล่าแล้วอีแชมป์เข้ามาอีกโอ้โหปิดหรือเปล่า เดี๋ยวเว้ยยิงด้านหลังเยี่ยมหนึ่งสองทีสองที อือหือ เอมิลี่เข้ามายิงได้หนึ่งทีโอ้โหเอลเดวิลตัดไป คือจังหวะนี้ต้องเคลียร์ทิ้งไปแล้วผมไม่ต้องสนนะครับว่า มานาหรือไม่มีมานานะผม ตอนนี้ฝั่งเบบี้ก็เล่นมานาอย่างเดียวนะผมยิงเคลียร์อย่างเดียวให้เพื่อนเข้าไปนะครับผมแพทริกก็เล่นในปิกาจูเข้ามาก็ยิงเคลียร์อีกหนึ่งทีสองทีโอ้โหโดนสองดอกเลยนะครับ ว าย ทู เค ต้องหยิบฮิวเลือดป้อมแล้วตอนนี้ แล้วปิกาจูเข้ามากับชุดแชมป์โดนยกตัดโอ้โหสวยครับเอเว่ยยังยิงอยู่โอ้โห ปิกาจู เอาเฮ้ยแล้วเรามีเรามีพงไพนะพงไพเข้ามาเล่นด้วยนะผมตอนนี้ โอ้โหมันนัวมันเนียจังวะ ปิกาจูตายหรือเปล่ายังไม่ตายครับผมโดนเตะมามานาเต็มเลยฮะ เอลเดวิล เจ อาร์ อยู่ข้างล่างแล้วโดน ดับเบิลยู ใส่ เอล เอล หลบ เอล ดับเบิลยู คืน ขนมถุงห้าบาทยกเคลียร์ไป สล็อตบอมยก ยังไงครับผมจะจบกันแบบนี้หรือเปล่าเฮ้ยแล้วมีคนเข้ามายิงเมื่อกี้มีคนเข้ามาแอบยิงนะครับ ยังไงครับผม เบบี้เขาจะปิดหรือเปล่าเหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วผมตอนนี้แพทริกเข้ามาแพทริกจะเหลาป้อมหรือเปล่าแล้วมีมาแล้วผมยิงเบบี้ยิงเบบี้โถมปิกาจูโถมแล้วยิงอีจบหรือเปล่า จบหรือเปล่า ยังไม่จบแล้วโอ้โหแล้วมีคนโอ้โหแล้วต่างคนต่างมานาเยอะมาก ยังไงครับผมเบบี้เข้ามาเหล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 าไปก่อนเหลาไปก่อนจะจบแล้วเหลาไปก่อนโอ้โหเบบี้โถมแบบเต็มบ้านเลยครับผมตอนนี้ โอ้โหบอกว่าไม่มีอีแต่ยิงเคลียร์เรียบร้อยแล้วผม เบบี้ชนะ วาย ทู เค นะผม มันมากครับผมรอบนี้